ผมตอย Prodrive นะครับ วันนี้ผมพามาชมเจ้า Mini F56 คันนี้นะครับ คันนี้มีติดตั้งกรอง Gruppe M นะครับ Air Intake แล้วก็ตัว Fog Meter DuelL ครับ อันนี้เป็นกรอง Gruppe M นะครับ หน้าตาก็จะเป็นตัวกอสคาร์บอนครับทั้งลูกเลยนะครับกรอง Gruppe M ตัวนี้ช่วยในเรื่อง flow อากาศนะครับ แล้วก็เพิ่มแรงม้าด้วยขับสนุกขึ้นครับคามินิหลาย ๆ ท่านที่ชอบมากเลยครับ นอกจากกรอง Gruppe M นะครับ แล้วก็ตัว Fog Meter DuelL นะครับ F56 คันนี้ก่อนหน้านี้ได้มาติดตั้งตัวโช้ค KW V3 นะครับ แล้วก็ตัวท่อ Remus นะครับ อันนี้เป็นหน้าตาของรีโมทนะครับของท่อ Remus จะสามารถปรับ Eco Sport Sport Plus ได้ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจ ของแต่งไม่ว่าจะเป็นมินิหรือรถรุ่นอื่นๆ สามารถติดต่อเข้ามาทางช่องทางของ Line แอดโปรไดนะครับ ยังไงฝากติดตามช่องทางของ Prodrive นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram YouTube สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ